พอถึงเกาะแล้วนะครับ เราก็จะต้องเช่ามอไซค์นะครับ อัตราค่าเช่ามอไซค์ก็ไม่แพงนะครับ อยู่ที่ประมาณวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ แล้วแต่เจ้านะครับ ยังไงก็ ขับมอไซค์นะครับ หรือว่าใครไม่สะดวกขับมอไซค์นะครับขับมอไซค์ไม่เป็นนะครับ ก็ สามารถนั่งรถสองแถวได้นะครับ
ร้อยแปดพันโค้งนะครับ ภูเขาวัดใจนะครับใครมาเสม็ดเมาขับเลี่ยงไปหลายรายแล้วนะครับ
นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้ ไปเดินขึ้นเดินขึ้น อันนี้คือชุดสำหรับแบบว่า กลัวโป๊นะครับใครที่กลัวโป๊ก็ใส่ชุดนี้มาได้นะครับ แนะนำไม่ต้องใส่กางเกงในนะครับ
ไงเข้ม
อืมเข้มเลยนะน้ำทะเล ให้น้ำ
แต่มันบอกว่ามันกันน้ำนี่
จ้ากันน้ำได้ที่ใด แน่นอนคนละรุ่น คนละรุ่น นี่อ่าวนวลนะครับดูบรรยากาศนะครับ ดูแผนดูบรรยากาศนะครับเออ อ่าวนวลนะครับก็จะมีอ่าวเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มาก ส่วนตัวมีรีสอร์ทมีที่พักนะครับ อาหารเครื่องดื่ม นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นหาดที่กว้าง มากนะครับก็คือว่า จะแค่แบบ เนี่ยนะครับแค่ตรงนี้มาตรงนี้ นะครับที่เหลือก็จะเป็นภูเขา กั้นไว้แล้วก็มีอ่าวอีกอีกอ่าวหนึ่งข้ามข้ามภูเขานี้ไปนะครับ ที่พักก็จะเป็น เนี่ยเป็นหลังนะครับเป็นหลังๆนะครับมีห้องห้องแอร์ห้องพัดลมนะครับ สอบถามมาแล้วก็ประมาณ ห้องละพันนะครับพันพันกว่าบาท
พันห้าพันห้า
พันห้าห้องแอร์ นะครับ ใครที่ชอบความเป็น ความเป็นสงบส่วนตัวก็ มาพักได้ อ่ากล้องตามมากล้องตามมา ใครที่ ชอบ ใครที่ชอบบรรยากาศก้อนหินใครที่ชอบบรรยากาศส่วนตัว
ระวัง
ก็ ให้มา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังหลัง ใคร ใครที่ชอบบรรยากาศเอ้ยใครที่ ใครที่ รู้แล้วก็ได้บอกสักที ใครที่ชอบบรรยากาศเป็นส่วนตัวส่วน ก็มาได้ เออ นั่นแหละครับ แต่ว่าทางขึ้นทางลงนะครับทางเข้าทางออกจะยากนิดนึงนะครับ มอไซค์ถ้าขับไม่เก่งจริงนะครับก็ต้อง เข้ามาไม่ได้นะ เนี่ยผมก็กลัวโป๊ผมก็เลยต้องใส่ขายาวมานะครับ กลัวโป๊มาก เวลา สี่ห้าวันแล้วนะครับที่อยู่บนเกาะนี้นะครับ ก็เราก็จะพยายามไปทุกอ่าวนะครับเกือบทุกอ่าวที่เข้าถึงได้นะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ใกล้ๆกับอ่าวนวลนะครับ อ่าวนวลจะเป็นอ่าวที่ ค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ หาดทรายก็ยังใสสะอาดน้ำนี่ใสมากนะครับ ส่วนคนนี่ก็คือน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับอ่าวอื่น นะครับ ส่วนตัวแล้วก็ชอบมาอ่าวนวลนะครับ แต่ว่าทางเข้าของอ่าวนวลนะครับ จะค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ เข้าลำบากมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นถนนแบบว่าดินหินแบบเป็นหินธรรมชาติอ่ะ เป็นก้อนอย่างเงี้ย ก้อนเท่ากำปั้นเนี่ยนะครับ ก้อนเท่าขา ก้อนเท่าหัวอย่างเงี้ย คือทางก็ชันด้วยนะครับ ทางลงภูเขานะครับ ถ้าใครไม่เก่งจริงนะครับ ก็แนะนำให้อย่าขับมอเตอร์ไซค์เข้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างชันมากนะครับ เวลาจะขึ้นก็ต้องแบบ สูงมากนะครับ อันตรายมาก โดยเฉพาะถ้าใครเมานะครับ ห้ามมาขับแถว เกาะเสม็ดเด็ดขาดนะครับ อันตรายมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ อืม ไง เป็นไง work ไหม work ไหมอ่าถ้าเทียบกับนี่คืออ่าวทางอื่นนะครับ คนก็จะพลุกพล่านนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตรง อ่าวที่ผมชอบมาถ่ายรูปก็จะเป็น อ่าวนวลนะครับ นี่คือหลัง หลังเกาะนะครับ
ตรงกลางมันเป็นหินเดี๋ยวเกิดอันตรายได้นะคะ
ครับ
ซ้ายก็คือซ้าย ขวาก็คือขวา
อืม ครับ
อุปกรณ์ที่หนูมีให้ก็ตามที่เรียนแจ้งพี่หยิบใช้ได้หมดนะคะ แต่ถ้าเป็นคายักอันใหญ่หนูก็ให้น้องไปส่งให้ค่ะพี่
อืม ครับอืม
โอเค หาดทรายแก้วเป็นหาดที่สวยอันดับหนึ่งบนเกาะเสม็ดนะคะ มีความยาวที่สุดบนเกาะเสม็ด
ครับ
ช่วงค่ำคืนของหาดทรายแก้วเขาก็จะมี
อืม
entertain
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ ซ้ายมือเนี่ยค่ะลงไปหนึ่งนาที
อ๋อ อืม
entertain ของหนูมีอะไรบ้างในช่วงกลางวัน ลงไปซ้ายมือเพียงหนึ่งนาที พี่จะเจอ coffee bar ชื่อซีสกาย เขาจะมี prop ให้ถ่ายรูปหลากหลายมุม แต่ถ้าพี่ต้องการแบบว่าร้าน
อ๋อ
coffee กาแฟแบบหรูต้องไปร้านต้นสักอาจจะต้องเดินลอดชายหาด สี่ร้อย เมตร
อ๋อ สีฟ้าฟ้าที่แต่งเป็นทะเลทะเล
สีขาวต้นสัก
ใช่
ไม่ไม่ไม่นี่ข้างข้าง
ซีซีสกายสีฟ้า
ข้างข้างๆร้านนี้เลย
อ่าซีสกายสีฟ้า แต่ถ้าเกิดต้นสักจะเป็นสีขาว
ต้นสักสีขาว
อ๋อเท่ากับว่าผมพักที่นี่ผมก็ไปไป
เดินไป
นั่งถ่ายรูปตรงนั้นได้
ได้ค่ะ แต่หนูเรียนแจ้งแบบนี้ค่ะพี่
โอ้
คือของเขามีกฎอยู่ว่าถ้าไม่ซื้อเครื่องดื่มเขาเขาไม่ให้ถ่ายรูป
มันเป็นร้านเขา
อ๋อก็ตรงนั้นเป็นเป็นเหมือนเป็น
ใช่ coffee bar
ร้านอ๋อเออเออ
coffee bar อ่า
เห็นเห็นมีป้ายอยู่
อืม
เออสวย
ก็คือหมายถึงว่าหาดทรายแก้วมี coffee bar บริการที่สองร้านร้านหนึ่งก็ซีสกายหนึ่งนาที
ครับ
แต่ถ้าเกิดเอาแบบหรูเป็นเปลชายหาดเป็นเปลแกว่งเล่นอ่า
อืม ครับ
ต้นสักค่ะพี่ ถ้าพี่ใช้มอเตอร์ไซค์พี่ไปจอดที่เจ้าหน้าที่อุทยานเดินลอดซ้ายแค่หนึ่งนาที
อ๋อ
อ่าทุกอย่างก็ใกล้เคียงหมดสี่ห้าโมงเย็นร้านไหนที่เปิดบริการนักท่องเที่ยวเขาจะเริ่มเริ่มตกแต่งร้านโดยการจัดในเรื่องของสถานที่
อือ ครับ ครับ อืม
มองลงไปเพียงหนึ่งนาทีก็มีบาร์ให้นั่งชิลๆสองร้านถ้าเขาเปิดนะคะพี่แต่ถ้าเขาไม่เปิดคือด้วยความที่มันเป็นวันคนน้อยเขาก็เลยไม่เปิด
ครับ ครับ
ร้านต่อไปเป็นร้านอาหารทะเลสดที่ลูกค้ารีวิวว่ารสชาติอาหารอร่อยนะคะพี่หนูก็เลยไปขอคูปองส่วนลดมาได้ชื่อร้าน The Kid and Food
คิดแอนด์ฟู้ด
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเลาะไปซ้ายมือ
เลยไปนิดนึง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าที่เราไปเมื่อคืนเหรอ
กินบีแบ็กสีฟ้านะคะพี่
อื
อ่า
ม
ร้านถัดไปก็เป็นร้านที่ทำการโชว์ควงกระบองไฟทุกค่ำคืนของหาดทรายแก้วเขาก็จะมีโชว์ควงกระบองไฟในเวลาสองทุ่มใช้เวลาโชว์สี่สิบห้านาทีเริ่มต้นโชว์ความสามารถส่วนบุคคลเขาจะโชว์ในร้านถ้าพี่นั่งที่ร้านหนูแนะนำอาจจะมองไม่เห็นเพราะมีกระจกกั้นจะต้องไปยืนดูนิดนึงส่วนโชว์ชุดสุดท้ายพี่ห้ามพลาดค่ะพี่สวยมากเขาใช้พื้นที่ชายหาดถ้าพี่นั่งร้านอาหารที่หนูแนะนำก็มองเห็นค่ะ
อืม ครับ อืม <chuckles> ครับ ครับ
เมื่อดูโชว์เสร็จแล้วถ้าพี่ยังเดินไหวพี่สามารถชมบรรยากาศหาดทรายแก้วเก้าร้อยเมตรได้เลยค่ะพี่
เดินไปได้เลยเนาะ
อ่า เขาจะตกแต่งร้านในเรื่องของร้านอาหารในเรื่องของบาร์สุดหาดทรายแก้วเขาจะมีร้านข้าวต้มหน้าสัตว์ที่ขึ้นชื่อค่ะพี่อ่าถ้ายังหิวอยู่ก็ใช้บริการได้มีโชว์ควงกระบองไฟมีเล่นดนตรีสดแต่เรียนแจ้งว่าถ้าลูกค้าน้อยหนูว่าเขาคงไม่โชว์ค่ะพี่ <laughs> แต่ถ้าพรุ่งนี้เช้าพี่เป็นคนตื่นเช้าพระอาทิตย์ขึ้นตำแหน่งที่เราอยู่เลยค่ะหาดทรายแก้วอ่า
อืม ครับ อืม นี่ <chuckles> อืม
เย็นนี้พี่สนใจดูพระอาทิตย์ตกเขาก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่ง
นี่ นี่เรามาพักที่เดียวนี้เราเราได้ความรู้ทั้งเกาะเลยนะเนี่ย
<laughs> เล็กๆเองค่ะพี่
<chuckles>
โอเคหนูไม่แน่ใจว่าพี่ไปชมพระอาทิตย์ตกหรือยังนะคะเมื่อวานพระอาทิตย์ตก
อ่าครับ
อืม
ไปแล้ว
อ่า
ครับ
พระอาทิตย์ตกอ่าวพร้าวมันตกในริมชายหาดแต่ถ้าเกิดพี่อยากได้บรรยากาศพระอาทิตย์ตกมันเป็นหินยื่นไปในน้ำมันก็จะเป็นส่วนนี้นะคะ
อืมครับผม
พระอาทิตย์ตกจุดนี้คือเป็นริมชายหาดอ่าอ่าวพร้าวระยะทางจากบีเบไปอ่าวพร้าวสองกิโลเมตร
อันนั้นอ่าวกาลัง อ๋อนี่ไงที่ขับขึ้นไปสูงๆจะเป็นอ่าวกาลัง
ใช่ ใช่ค่ะท้ายเกาะจะเป็นอ่าวปะการัง
อ่าไปแล้วอันนี้ก็ไปมาแล้ว
จุดนี้คือลูกค้าสามารถไปดำน้ำดูปะการังที่ริมชายหาดได้
อ๋อไปมาแล้ว
ท้ายเกาะค่ะพี่มีเจ้าหน้าที่อุทยานคอยดูแลความปลอดภัย่มีป้ายบอกเส้นทางชมตะวันออกตะวันตกที่เดินตามป้ายได้เลยมันเป็นลักษณะของหินยื่นไปในน้ำนะคะพี่ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะพี่ถ้าเดินไป
ใช อืมครับ ครับ
จุดนี้จุดชมทิวทัศน์ก็เหมือนกันค่ะหินยื่นไปในน้ำมีลำซุ้มหลังคาบุญจากที่จอดมอไซค์ทิ้งไว้ที่ข้างถนนได้เลย
ครับ อืม อืม
อ่าพี่ไปทางไหนกลับทางนั้นนะคะพี่มีถนนเส้นเดียวไม่มีถนนรอบเกาะ
ครับ
ถ้าพี่ต้องการ
ครับ อีแหลมพระมันไปยังไงอะครับ
ต้องผ่านแหล่งชุมชนไปค่ะพี่
แหลมพระคือนู่น
อ่า อันนี้ใช่ไหมแหลมพระไปไม่ได้หรอกพี่เพราะตอนนี้ต้นไม้
ไกลมาก
เขาไม่มีเส้นทางเดินนะคะ
ถนนไม่ถึง
ใช่ค่ะเป็นแค่อ่าวน้อยหน่า
อืมอ่าวน้อยหนาก็
อ่าก็คือพี่ต้องผ่านแหล่งชุมชนของเรามีเซเว่นเปิดบริการสองสาขา
เซเว่นอ่า
มีวัดมีโรงพยาบาลมีสถานีตำรวจแต่ถ้าพี่ชอบบรรยากาศสะพานไม้ยื่นไปในน้ำมีศาลากลางน้ำเขาจะมีความสวยงามอยู่ที่อ่าวลูกเดียว
อ่า
อืม
อ่าไม่แน่ใจว่าไปหรือยังนะคะมีเจ้าหน้าที่อุทยานอยู่ปากซอย
อืม
ถ้าไปจากรีสอร์ทเราพี่จะเจอโรงเรียนเด็กประถมเกาะแก้วพิสดารพี่เตรียมเลี้ยวขวาเลยค่ะปื๊ดเข้าไป
เลี้ยวขวาอ๋อเลี้ยวขวาตรงโรงเรียนตรงนี้
ใช่ค่ะพี่มันจะเป็นโรงเรียนเด็กประถมแล้วก็ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหลังคาสีเหลือง
อืม
พี่ก็เลี้ยวขวาได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับ
อ่าแต่ถ้าจะไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งของท่าเรือเรียกอ่าวน้อยหน่าค่ะ
ครับ
อือฮึ
สามกิโลเมตรค่ะพี่จากรีสอร์ทไปอ่าวน้อยหน่าค่ะไปทางไหนก็กลับทางนั้นเช่นกันค่ะ
ครับ
ส่วนกิจกรรมทริปต่างๆที่มีบริการดำน้ำดูปะการังตกหมึกเล่นๆตกหมึกจริงจัง
อืม
สนใจทริปไหนไหมคะ
<laughs>
ตกหมึกไปมาแล้วเคยไปมาแล้ว
เดี๋ยว
เมาเรือไหมคะได้หมึกไหมคะได้ไหมคะ
เมาเมา
เมาเรือ
ไม่ได้กลับด้วย
หิว <laughs> จะเป็นลม
ไม่ได้ปลาหมึกด้วย
โอเคอะคือถ้าตกหมึกเล่นๆนะคะพี่ตกไม่ได้ก็จะไม่มีทานแต่ถ้าตกหมึกจริงจังคือถ้าพี่ตกไม่ได้เด็กเรือเขาจะลากอวน
อื
มันก็จะได้หมึกยังไงยังไงพี่ก็ได้ทานแต่
ม
ครับ
ราคามันจะสูงหน่อยหกร้อยบาทต่อหนึ่งท่านมีบริการรถรับส่งเป็นเรือไม้นะคะพี่
ครับ อืม ครับ
อืม
โอเคข้อมูลครบเลย
ลองวางแผนดูก่อนถ้า
แล้วแล้วดำดำปะการังดำดูปะการังคือยังไงครับ
ครับ
อ่าดำน้ำดูปะการังนะคะเป็นทริปจอยกับลูกค้าท่านอื่น
เด็ก อืม
ทริปที่ สวยที่สุดก็คือ